สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP คลอง 4นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะกลับมาจากติดตั้งผ้าม่านแล้วนะคะ พิมพ์ก็จะมารีวิวนะคะ วิธีการเย็บ ม่านตาไก่เป็นผ้าโปร่งนะคะ เย็บอย่างไรนะคะ ให้เคมีตึงนะคะ เย็บอย่างไรให้สวยนะคะ ดูตามคลิปวีดีโอของพิมพ์ที่พิมพ์จะเย็บเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ วิธีการเย็บม่านตาไก่ให้สวยนะ เราดึง วิธีการเย็บนะคะ เราก็ ดึงเคมีเนี่ย ดึงดูว่าผ้ามันยืดไหม เวลาเราเย็บ นะคะ เวลาเราเย็บนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ เวลาเราเย็บผ้านะ เราก็ดึงนะคะ ดึงเคมี ดึงเย็บเนี่ยดึงนะคะ ดึงหน่อยๆไม่ต้องดึงเยอะ ถ้าผ้ายืดนะไม่ต้องดึงเยอะเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ ทุกครั้งนะคะ ที่เราเย็บม่านตาไก่นะคะ เราก็จะต้องตัดผ้าด้านในออกนะคะ เวลาเราเดิน นะ เราเดินชิดขอบเคมีนะคะ เราเดินให้ชิดขอบเคมีนะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดริมผ้านะคะ ตัดให้เล็กที่สุดเลยนะ ให้เล็กที่สุดเท่าที่เราจะตัดได้นะคะ ตัดแบบนี้ ไปดึงนี่นะคะ ตัด จะตัดให้ดูนะ ใช้กรรไกรที่เราถนัดที่สุดนะคะ เราก็ตัดไปเลย ให้เล็กที่สุดเลยนะคะ ชิดขอบนะคะ ถ้าเราไม่ตัดนะถ้าเราไม่ตัดมันก็จะขึ้นเป็นขอบแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะขึ้นเป็นขอบแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ย มันไม่สวยนะคะ เราต้องตัดเขาออกนะคะ เราตัดเขาออก เพราะว่าถ้าตัดมันก็จะงานเราก็จะเรียบร้อยขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม่านตาไก่ม่านจีบตัดทั้งหมดเลยนะคะผ้าทึบผ้าโปร่งก็ต้องตัดนะ เราอย่าอมเข้าไปนะคะ เสร็จนะคะ เราจะมาอมหัวนะคะ พิมพ์จะใช้วิธีการนะคะ อมเลย แต่ไม่ใช่วิธีการเย็บขวาซ้ายก่อนแล้วก็มาขึ้นหัวไม่ พิมพ์ไม่ถนัด นะ แต่ว่า แล้วแต่ช่างแต่ละช่างที่จะถนัดนะคะ แต่เนี้ยพิมพ์ทำแบบขึ้นหัวเสร็จแล้วพิมพ์ก็อมด้านข้างนะคะ แล้วก็ปรับสีเข็มจักรให้มันอยู่ที่เบอร์2.5นะคะ แล้วก็เดินนะคะ นะคะ เนี่ยเราดึงนะ เราเอามือสอดเข้าไปใน เคมีจับปึ๊บตั้งหลักก่อน ดึง แล้วก็เดินนะคะ จับปึ๊บนะคะ ง่ายๆ นะคะ เห็นมือที่พิมพ์ดึงผ้าไหมนะคะพิมพ์ดึงผ้าด้านล่างนะคะ มันก็จะพอดีเป๊ะนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะกับเคมีเลยนะนี่ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ ที่เราชิดนิดเดียวเห็นไหมคะเนี่ยตัดออกให้หมดเลยนะคะ นี่คือด้านหน้านะต่อไปเราก็จะมาเย็บกดหัวกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้นะคะ ตาข่ายของเราอ่ะ หลุดเวลาซักนะคะ ตั้งหลักก่อนนะคะ วิธีขั้นตอนนี้นะคะ เราตั้งหลักปุ๊บนะคะ มือเราจับ ตกผ้านะ เนี่ย วิธีนี้นะคะ เนี่ยเราดูว่าหัวมันเอียงไหมเราก็ดึงผ้าตามนะคะ จับปุ๊บนะคะ แล้วก็ดูว่าผ้าเอียงไหม ปุ๊บเรียบร้อยค่ะนะคะเราก็จะอมด้านข้างนะแล้วก็อย่าลืมติดไซส์นะคะ วิธีการติดไซส์ก็เอาที่เราถนัดนะคะ ติดขวาก็ได้ติดซ้ายก็ได้หรือจะเย็บติดไปพร้อมกับ หัวเคมีตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็ได้นะ แล้วก็เย็บริมไปนะคะ อันนี้พิมพ์ใช้สีเข็มเบอร์2นะ2.5นะคะ จับปุ๊บนะคะ ซ้อนผ้าไปอย่างนี้ นะคะ ปึ๊บอย่างนี้นะคะ นี่ดึงไปเดินไปเลยนะคะ ดูแล้วก็สะบัดผ้าขึ้นมานะอย่าให้ผ้าล้างริ้วอ้าวได้หมด <laughs> นะคะ สมมุติว่าเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ สมมุติเดี๋ยวพิมพ์เดินให้ดูฝั่งหนึ่งนะคะ เราใส่ได้ไปก่อน ค่ะ สมมุตินะคะว่าเราเย็บเสร็จแล้ว ปึ๊บ ข้างหนึ่งเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์นะคะจะให้ดูนะคะ ตัวที่ตอกแล้วนะคะ ป้าค่ะเอามาให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ ตัวที่ตอกแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูก่อนวิธีการขึ้นหัวตาไก่นะคะปึ๊บ จับขาดึงปึ๊บนะคะ นะคะ เราเย็บแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูนะคะ ว่าเราเย็บเสร็จแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเถิบเข้ามาใกล้ๆให้ดูนะคะ เราก็เย็บ ตัดปึ๊บ นี่วิธีการเย็บนี่วิธีการเย็บริมให้สวยจับผ้าไปด้านหน้านี้ จับปึ๊บนะคะ จับปุ๊บนะคะ แล้วก็สะบัดผ้าไปด้านหน้า ซ้อน เวลาเราเย็บริมอ่ะ เราก็ต้องดูนะคะ ว่าเส้นด้ายผ้ามันตรงไหมนะ เราก็ต้องเนี่ยเส้นด้ายผ้าเวลาเรามองจากตัวเราเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นี่นะคะ แล้วก็ตัดที่ด้ายให้เรียบร้อย นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้านี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เรียบๆแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านนอกที่เราเจาะตาไก่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตอกตาไก่ออกมานะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เจาะเสร็จแล้วนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ไปซ้อนแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม มันจะแบบเนียนเลยนะคะ จะแบบไม่เห็นรอยเลย จะแบบเป็นแบบผ้าชิ้นเดียวกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะอย่าลืมไปทำตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ร้านม่านสวย SP ช่างพิมพ์ วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมหัดทำตามนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย